เราจะมาผัดกะเพรากันนะคะ
ต้องใส่พริกตอนที่น้ำมันมันยังไม่ร้อนมาก แต่มันจะไหม้เอา
นี่อันนี้เป็นเนื้อวัว ที่เราหั่นไว้ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ได้สับ
มา
เทเนื้อลงไปเลย ยังไม่หมด อ้าว เหลือหลายชิ้นด้วย ปรุงเลยปะ
ลงเลยก็ได้จ้า
ใส่เข้าไปซอสหอย ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ น้ำปลา
หมดขวดเลย
วันนี้หมดขวดอะ แล้วก็ผงชูรส
เบาเด้อพี่ เค็มเปล่ารู้น้ำปลามีน้อย
แล้วก็ใส่ซอสหวานหน่อย แต่งสี
ขวดนั้นมีน้ำมันไหม เอ้ย น้ำปลา
มี ไม่เค็มไปก่อน
ยัง อีกนิดไหม
ถ้ามีรสชาติออกนี่เราจะรู้เลยว่าเค็มหรือไม่เค็ม
ไม่เค็มยังเชื่อสิ มา ควันเข้าตาดีจังเลย
สุกยัง
สุกแล้ว
ใช่เหรอ
อีกหน่อยนึง
มันยังแดงอยู่
อันไหนชิ้นเล็กก็สุกไว
นี่ใบกะเพรา ใส่เพื่อความหอม น่ากินมากอะน่าแบบเอาข้าวมาคลุกกระทะ
ควันเข้าตา
แล้ว ใส่กระมังกัน น้ำน่าขยำข้าวมาก เอาข้าวคลุกปะกระทะ
ไม่มีอะไรให้คุย
ไปกินข้าวกันดีกว่า มากินข้าวกันดีกว่า
ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินนุ่มฟ้าง ของมีค่า คนจนคนยากลำบากนะ ต้องสายบรรดาเด็กตามดับตอนเข้าค่ายธรรมะ ทุกมื้อเลย
นี่เนื้อมัน
เนื้อช้างปะเนี่ย
บอกเรายังไม่เค็ม
ดูดิเนื้อช้าง
ต้องใส่ไหม
เห็นไหมมันมีงาด้วย
ไม่เค็มไม่ได้อยู่
อันนี้น่ากินกับข้าวเหนียวมากเลย
ทำไมเค็มไหม วันนี้หวานแล้ว เป็นข้าวแล้วเนื้อ อันนี้ผัดเนื้อ
หนูอยากกินกบมาก
โอ้ยไม่คุณเลยฝนยังไม่มาเลยตะกบตัวนี้ตลาดอย่างเดียวแล้ว ใช่ภาคอีสานเขาขุดกันนะกบอ่ะ แต่ก็ยังว่าแหละ นาของเรายังไม่เกี่ยวไม่รู้ขุดตรงไหนเฮ้ยจำสระมี ต้องดัก สระในนา นาเกี่ยวอะไรน่าจะได้อยู่ถ้าเฝ้าเกี่ยวตรงไหนมีนะกันปักกันแหละลูกก็หมอปักแต่จะหาลูกก็หมอตรงไหนอีกเนี่ย แต่ถ้าเกี่ยวข้าวมันจะมีลูกก็หมอตามนา
ไปหาหนูก่อนไหม
ตกผักอ่ะ ที่แปลงนั่นแหละนะข้าวเหลืองอ่ะ น่าเดินเข้าไปดู พี่จะพูดอะไร
อร่อยไง
อ๋อ อร่อยไหมซ้ำ
จำสูตรไม่ได้ ให้หนูทำไงอ่ะดักเหรอ
ดักแล้ว
ดักบ่วง
จะมีบ่วงกับอีแปะ ไอ้วงเดือนอ่ะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่บ่วงธรรมดานี่บ่วงนคราช
ไปดักไหม
ต้องไปดูทางก่อน ไปดูทางไปดูนาว่าตรงไหนมี ที่พี่ไป กันนะเก่งไปไปกันนะเก่งไม่มี
อันนี้คือวางแผนเตรียมออกล่ากัน เราจะล่าอะไรดี
เขียดไหม เขียด ทอด เขียดแต่เดียวไม่กินนานเลยนะ
เขียดมีเหรอหน้าเนี้ย มันต้องแบบ เปียกๆหน่อยอ่ะ
ต้องไปดูตามข้างคลองอ่ะ ต้องไปเข้าไป ต้องมาดูก่อนออกไปดูกลางคืน ว่างๆออกดูว่ามีอะไรให้หามั่ง เพราะเราไม่ไปออกดูไม่รู้ว่ามีให้หากิน ทั้งวันทอดทั้งตอมเลย
ตับพี่ยังก่อนเลยเนี่ย ลำบึกเลยเนี่ย
วันละ
พี่เนี่ย
แล้วก็อ้วน
มาเนาะ
ไม่รู้ว่า
แก่แล้วนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเหนียวหรือฝันไม่ดีเลย
ต้องใส่มันปลอมไหม
ไม่ปล่อย กินแล้ว
ใส่จ่ายข้าว
กินเองอ่ะ
อิ่มป่ะ
มันจะไปนั่นหรือเปล่า เดี๋ยวมันปัก
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
หมดละ
ยังเหลือหน่อยยังไง เดี๋ยวเราจะไป นั่นเช็ครถแมคโครต่อ อย่างบ้างก็เช็ครถแมคโครเพื่อมีงานแล้วได้ไปทำได้เลยนะคะ
ไปนั่น
และบ๊ายบาย